ในหลวงมีความท้อหรือเหนื่อยไหมครับ
ก็เหมือนมนุษย์ทั่วไป บางวันก็ท้อ บางวันก็เสียใจ บางวันก็แทบจะ ไม่อยากต่อสู้กับความไม่ดี แต่ก็เป็นของธรรมดา เราก็ต้องรู้ว่า กำลังใจเนี่ยไม่ใช่มาจากเวลาเราแข็งแรงที่สุด กำลังใจหรือความมั่นใจ มาจากสิ่งที่ได้รับการอบรมหรือความเชื่อที่ถูกต้อง เวลาท้อ ก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมาพิจารณา เอาอุดมการณ์ขึ้นมาพิจารณา แล้วก็ทำต่อไป ไม่มีใครไม่ท้อ แต่อย่าให้ความท้อนั้น มันเป็นมารดึงเราลงไปได้ มันต้องท้อ มันต้องเบื่อ มันต้องเครียด มันต้องเสียใจ ของธรรมดา แต่เมื่อมีอุดมการณ์หรือมีความรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง ความรู้แจ่มแจ้งในความจริง ความรู้และสำนึกในหน้าที่ เราก็ ไปได้ ไม่มีใครบอกว่าแฮปปี้มีความสุข ดึงดังตลอด มันก็ต้องมีความท้อ แต่ก็ไม่ต้องไม่ให้ความท้อนี่มันมา บั่นทอนหรือเป็นนายเราได้ โอเคไหม?